มาถึงแล้วนะคะ จุดชมวิว ตะวันขึ้นก่อนใคร ในสยาม นี่นะคะ นี่เห็นแดงๆว่าพี่น้อง โอ้ยเมื่อย ทำแห้งกัน เห็นแดงๆไหมคะเนี่ย ตะวันจะขึ้นแล้วนะคะ เราต้องรีบนะคะ รีบไปถ่ายนะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ เฮ้ยผาชนะได ถึงแล้วค่ะผาชนะไดนะคะ รีบเลยรีบเลยนะคะ เหนื่อย โอ้โห วิวทิวทัศน์ เห็นแม่น้ำด้วย เห็นแม่น้ำโขงด้วยนะคะ ข้างล่าง ข้างล่างเป็นแม่น้ำโขง ข้างบนเป็นทะเลหมอก อู้สวยงามมาก ถึงแล้วค่ะ จุดชม จุดชมแสงแรกของเรานะคะ ที่ผาชนะใดนะคะ ว้ายเหนื่อย <laughs> เศร้างับเศร้าเงยเลยพี่น้อง มามามาพามาชมพามาชม มาเบิ่งทะเลหมอกพี่น้อง อื้อหือ คนก็เยอะอยู่นะคะ อากาศดีมาก มาแล้วมาแล้ว เราจะมาชมแสงแรกกันนะคะ แสงแรกแสงแรกมาแล้วนะคะ กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะสวยๆนะคะ มาชมสวยๆกันนะคะ ข้างล่างก็เป็นแม่น้ำโขงนะคะพี่น้อง แม่น้ำโขงนะคะ มาหาที่นั่งกันเลย หาที่นั่งกันเลยชมแสงแรกกันนะคะ ตะวันขึ้นก่อนใครในสยาม
มีจุดนั่งด้วยเนาะ
อืม มาจับจองที่นั่งหน้าจอเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะมาชมแสงแรกกันนะคะ แสงแรก เห็นตะวันก่อนใครในสยามนะคะพี่น้อง มาชมมาชมค่ะ มาชมนะคะ แสงแรกในสยาม จับจองหาที่นั่งเลยนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่หน้าผานะคะ เราอยู่นั่งอยู่หน้า
แอลหันหน้ามา หน้าผาของจริงเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยขาสั่นทีเดียวอยู่ <laughs> ทั้งอยากเบิ่งทั้งขาสั่น
อ่าอ่า จะได้เห็น
คนก็เยอะอยู่นะ คนเยอะอยู่นะคะวันนี้นะคะ มาค่ะพามาชมแสงแรกกันนะคะ ปากสั่นเดี๋ยวพวกคน <laughs> มามามา เป็นตาย้านวะ วันนี้เราอยู่ที่ผาชนะไดกันนะคะ มาดูแสงแรกกันนะคะพี่น้อง นี่ อุทยานแห่งชาติผาแต้มที่ผาชนะได นี่มาดูที่จุดกลางเต็นท์นะคะ เรามามาดูมาสอบถามราคานะคะ ว่าถ้าเราเอาเต็นท์มาเป็นยังไง แล้วก็ถ้ามาเช่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เขาก็มีเต็นท์ให้เช่าเยอะแยะเลยนะคะ ด้านหลังรายละเอียดนะคะพี่น้องหลายหลายหลังเลยนะคะ แล้วแต่เราจะสะดวกตรงไหนนะคะ เลือกเอาเลยนะคะ นี่เยอะแยะมีแต่เต็นท์นอนนะคะ มีเต็นท์นอนด้วย แต่ว่าพวกเอาหงอาหารต้องเตรียมมาเองนะคะ กินแล้วก็รักษาความสะอาดด้วยนะคะ นี่นะคะ ลงไปตรงนั้นก็เป็นพลานหินก็ แล้วก็จะเป็นที่ชม แสงแรกของ พระอาทิตย์เนาะพี่น้อง เนี่ย ต้นไม้เยอะแยะร่มรื่นมาก อืม
โอ้ปวดขาอะ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคน ตอนนี้ยายละเอียดก็อยู่ที่ ผาชนะไดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มาหอดมาถึงแล้วเด้อพี่น้องนะคะผาชนะไดนะคะ นี่ก็คือจุดกลางเต็นท์นะคะ นี่นะคะเป็นของอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะ เนี่ย ก็มีเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวได้เช่ากันได้ พักนะคะ ถ้าใครไม่เอาเต็นท์มาก็มีเต็นท์ให้เช่านะคะ
ไม่เป็นไรครับถ้าไม่มีเต็นท์ก็นอนเกือก
นอนเกือก
นอนเกือกขี้ดินแถวนี้ก็ได้ครับ
ยังนอนเกือกก็ได้นะคะ ถ้าไม่กลัวเปื้อนนะคะ นี่นะคะ นี่เรามาเที่ยวก่อนวันปีใหม่นะคะ เนี่ยได้มาดูแสงแรกนะคะ มาดูแสงแรกนะคะแล้วก็มาสัมผัส บรรยากาศอากาศหนาวเย็นนะคะแล้วก็มีเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวได้เช่าได้นอนพักกันนะคะ นี่ เยอะมากเลยอากาศก็ดีดีพุ่น ต้นไม้ใหญ่เยอะแยะ มาเที่ยวกันนะคะอุบลราชธานีจ้า
เพื่อเบิ่งแสงแรกของ พระอาทิตย์ครับที่ผาชะนะไดมื้อนี้ก็มานะครับมาจอบมื้อนี้แต่ยังบ่ทันได้เบิ่งอยู่ อากาศมันฝนมันตกครับบ่เป็นหยังครับนอนต่อได้อีกครับ ไปตั้งวันถามมื้อนะ